เทรดเดอร์รู้เหมือนกันแต่ได้รับผลลัพธ์ต่างกันนะคะหลายคนก็อาจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะลูกศิษย์โค้ชแพมนะคะเรียนกับโค้ชแพมนะคะไม่ว่านะคะเยอะแยะมากมายมีคนที่ได้ผลลัพธ์มากและก็มีคนได้รับผลลัพธ์น้อยส่วนคนได้รับผลลัพธ์มากก็จะนะคะเป็นปกติอยู่แล้วแต่คนได้รับผลลัพธ์น้อยเดี๋ยวมาฟังคลิปนี้ดูไหมเผื่อคุณจะได้อะไรมากขึ้นและที่สำคัญจะได้กำไรมากขึ้นค่ะคุณเป็นแบบนี้ใช่หรือไม่นะคะในสิ่งที่คุณเป็นคือคุณไม่เคยชื่นชมตัวเองเลยคุณไม่รู้สึกพอใจในผลงานตัวเองเลยและคุณไม่เคยคิดว่านั่นคือโอกาสของคุณเลยเช่นประโยคคำพูดว่าหุยตกรถเฮ้ยไม่ทันเฮ้ยอย่างเงี้ยนะคะเฮ้ยแบบคือเป็นประโยคคุณรู้ป่ะคะจริงๆมันก็เกิดจากความคิดสู่การลงมือทำสู่ผลลัพธ์นะคะหมายความว่าอะไรวะโค้ชโค้ชพูดว่าอะไรคือคุณไม่เคยชื่นชมตัวเองคุณไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งคุณไม่เคยให้โอกาสตัวเองคุณตอกย้ำแต่ด้านลบคุณพูดแต่เรื่องลบๆให้ตัวเองมันก็เหมือนกดศักยภาพตัวเองไว้ดึงศักยภาพตัวเองไว้ซึ่งต่างจากคนสำเร็จมากหมายความว่าอะไรคนสำเร็จเขาจะมีประโยคว่าเฮ้ยรู้ละต่อไปครั้งนี้เป็นของฉันต่อไปกำไรรอบหน้าเป็นของฉันฉันรู้แล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอ๋อแค่นี้นี่เองอ๋อฉันเข้าใจแล้ว yes นะครั้งหน้ารวยแน่นอนเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาไปก่อนเพื่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวได้ครั้งหน้าเป็นของฉันแน่นอนนั่นคือคนสำเร็จมันจะมีประโยค self talk การพูดกับตัวเองที่แตกต่างจากเราเข้าใจไหมคะดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่คุณต้องคิดใหม่และลงมือทำใหม่คุณต้องพูดเฉพาะประโยคที่สร้างสรรค์กับตัวคุณเท่านั้นสิ่งที่คุณพูดมันคืออนาคตของคุณสิ่งที่คุณทำมันเป็นอนาคตของคุณสิ่งที่คุณคิดมันเป็นอนาคตของคุณเมื่อคุณรู้ประโยคนี้แล้วคุณควรเปลี่ยนไหมคะเทรดเดอร์ควรเปลี่ยนดังนั้นโค้ชแพมนะอยากให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จมากมีคนฟังโค้ชแล้วไปทำตามและพวกเขาก็สำเร็จมากคราวนี้ยังมีคนสำเร็จน้อยเนี่ยเราต้องทำแล้วแหละเราไม่ใช่มานั่งดูคนอื่นรวยแล้วแหละมันเป็นตาของเราแหละมันเป็นโอกาสที่เราต้องทำและก็เปลี่ยนตัวเองแล้วแหละถ้าสิ่งที่ทำมามันยังไม่ได้รับผลลัพธ์งั้นลองเปลี่ยนดูเพราะคนที่เปลี่ยนเขาก็ได้และแม้ตัวโค้ชเองโค้ชก็บอกว่าทำแบบนี้แบบนี้อยู่นะดังนั้นอย่าเสียเวลาอย่าคิดเยอะเปลี่ยนคำพูดใหม่เปลี่ยนพลังให้ตัวเองใหม่ขอบคุณตัวเองหลงรักตัวเองชื่นชมตัวเองให้ตัวเองนะคะประสบความสำเร็จก้าวหน้าต่อไปดังนั้นอย่ากดศักยภาพตัวเองใครไม่ชื่นชมคุณไม่เป็นไรแต่คุณต้องชื่นชมตัวเองใครว่าคุณไม่เป็นไรนั่นคือความคิดของเขาไม่ใช่ตัวเราจงพัฒนาตัวเองต่อไปและต้องพูดแต่ด้านดีและเชื่อมั่นในตัวเองแล้วคุณจะกลายเป็นคนสำเร็จในวงการนี้แน่นอนเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นยิ่งกว่านะคะเป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกคนคุณก็ทำได้เช่นกันบ๊ายบาย